ยินดีต้อนรับกลับมา วันนี้เราจะมารีวิว Toyota Tundra รุ่นปี สองพันยี่สิบหก แบบจัดเต็มและบอกเลยว่ารถกระบะรุ่นนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Tundra อยู่แล้ว หรือเพิ่งเริ่มสนใจรถรุ่นนี้ก็มีการอัปเกรดใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะฉะนั้นมาดูกันเลยว่ามีอะไรที่คุณไม่ควรพลาดบ้าง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนโตโยต้ายังคงดีไซน์ที่แข็งแกร่งและทรงพลังแต่ปีนี้เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยเข้าไปอีก กระจังหน้าขนาดใหญ่โดดเด่นมากประกบด้วยไฟหน้าและดีไซน์เรียวดูดุดันและพร้อมลุยตลอดเวลาตัวรถมีความกว้างและท่าทางมั่นคงล้อมีให้เลือกทั้งขนาด ยี่สิบ และ ยี่สิบสอง นิ้วแล้ว ถ้าคุณชอบแนวลุยๆตัว TRD Pro ยังอยู่ครบพร้อมแผ่นกันกระแทกช่วงล่างยกสูงและดีไซน์ที่ดูพร้อมออกไปลุยทุกเส้นทาง พูดถึงเรื่องสมรรถนะกันบ้างตรงนี้แหละที่ ทุนดร้าปี สองพันยี่สิบหก โชว์ของจริงใต้ฝากระโปรงมีให้เลือก สอง แบบเริ่มจากเครื่องยนต์พื้นฐานขนาด สามจุดสี่ ลิตร วี หก เทอร์โบคู่ให้แรงม้าประมาณ สามร้อยแปดสิบเก้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดการขับขี่ลื่นไหลเร่งดีและแรงเหลือเฟือไม่ว่าจะบรรทุกหนักหรือขับใช้งานทั่วไป แต่ถ้าคุณต้องการพลังที่มากขึ้นต้องดูรุ่น i-FORCE Max ที่เป็นไฮบริดให้แรงม้าถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตัวและแรงบิดสูงถึง ห้าร้อยแปดสิบสาม ปอนด์ฟุตแรงแบบไม่ต้องพูดเยอะ และที่สำคัญมันลากจูงได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ถ้าติดตั้งอุปกรณ์ครบเหมาะสุดๆสำหรับใครที่ต้องลากเรือหรือรถพ่วง บนถนนรถรุ่นนี้ขับดีขึ้นอย่างชัดเจน ด้วยระบบกันสะเทือนแบบคอยสปริงด้านหลังทำให้วิ่งเรียบขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆมากเสียงรบกวนในห้องโดยสารลดลงเยอะ ไม่ว่าจะในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด ตัวรถรู้สึกนิ่งและควบคุมง่ายพวงมาลัยน้ำหนักดีขับทางไกลก็ยังมั่นใจ มาดูภายในกันบ้างโตโยต้าทำออกมาได้พรีเมียมขึ้นเยอะวัสดุที่ใช้ดูดีและจับแล้วรู้สึกถึงคุณภาพหน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วใช้งานลื่นตอบสนองเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรุ่นที่สูงหน่อยยังมีหน้าปัดดิจิทัล สิบสองจุดสาม นิ้วเพิ่มความล้ำเข้าไปอีกด้านพื้นที่ใช้งานนั้นกว้างมาก ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเบาะนั่งก็นุ่มสบายนั่งนานๆไม่ปวดหลังรุ่นแพลตินัมกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ Edition ใส่ความหรูหราเต็มที่มีเบาะหนังไม้ตกแต่งแท้และซันรูฟแบบพาโนรามาแถมเบาะยังมีทั้งระบบอุ่นและระบายอากาศทั้งหน้าและหลังอีกด้วย เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ มาเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางเบรกอัตโนมัติและตรวจจับคนเดินเท้ายังไม่พอยังมีระบบกล้องมองรอบคันและระบบเตือนจุดอับสายตาพร้อมช่วยเปลี่ยนเลนขณะลากจูงทำให้ขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น แล้วราคาล่ะ รุ่นเริ่มต้น เอส อาร์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท รุ่นกลางกลางอย่าง Limited หรือ ที อาร์ ดี Off-Road จะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน ส่วนรุ่นท็อปสุดอย่าง Capstone หรือ TRD Pro อาจไปแตะถึง สองจุดสี่ ล้านบาท แต่บอกเลยว่าคุณได้รถที่มีทั้งเทคโนโลยี พลังและความหรูในคันเดียว และนั่นก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Toyota Tundra ปี สองพันยี่สิบหก ดีไซน์ล้ำสมรรถนะแน่นห้องโดยสารไฮเทคพร้อมตัวเลือกหลากหลายตามงบประมาณและไลฟ์สไตล์ของคุณ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่อง ต้องลองไปดูคันนี้ด้วยตัวเองอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับรถรุ่นนี้ เจอกัน